แล้วก็ฟันไม่ถอยเลย โอ้ไม่ลงได้ไง เอ้า
อ้าวแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อคะสวัสดี
ลองได้ทุกเพลงเลยนะวันนี้
สมเนื้อเพลง
ครับ กลับวันไหน เดินทางปลอดภัยนะขอบคุณมากครับ
หล่อสุดสุดเจอกันพรุ่งนี้นะ
เก่งมากอ่ะมองมาเลยแถวหน้าสุดนะ
ครับ
เก่งมาก
ถ่ายรูปกับเพื่อน ให้หนูขับเองนะ
ขอบคุณ
นะครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครับ
มันเห็นฉันไหมเนี่ย
เสียงมาดีพี่ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ
เรียนแบบ เรียนแบบนึงสองวิ
เก่งมาก
ครับ
ไม่มาแล้วนะ
เย้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ฉันทำผิดอะไรหรอฉันทำอะไรผิดหรอ
คิดถึง
คิดถึงต้องอยู่นานๆค่ะ
สบายดีครับ
แม่
ฮะ
ลง
มาหัวเน่าแล้ว
ไม
โคตรหล่อเลยมาหัว่เน่าแล้ว
ร้านหล่อ
ผมจะปั้นให้เป็นนักร้อง
อะไรอ่ะ พรุ่งนี้กี่โมงเหมือนเดิมนะ ไม่ ต้องยังแบด วัยรุ่นฟันน้ำนมเต็ม
ไป
See you See you บ๊ายบาย
วันนี้ชอบมากเลยนะ
เดี๋ยว
บ๊ายบาย
รถติดนะ
นี่รถติด
รถติดมาก
เอาแล้วเว้ย
เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันที่ครับ
กี่โมงลืม
แต่งตัวหล่อๆนะ
ปวดมาก
ถ่ายรูปกับแฟนคลับ
พรุ่งนี้
ที่มีแฟนคลับ
เขายังไม่ได้ถ่ายรูปกับแฟนคลับ
พรุ่งนี้แฟนคลับเยอะมาก
ประมาณ3,000 คน
200ได้
เอ้ย
ซื้อบัตรก็100 กว่าแล้ว
นี่ ซื้อบัตร100 กว่ามาได้ไง200วะ
ซื้อเองอีกก็ขาด
อุ้ยกว่าจะวนได้ ประมาณชั่วโมง รถติดมากเวอร์
ตกเลิก
เอออันนั้นดีว่ะ แม่ก้มทำไมอ่ะ คุณลุง บ๊ายบายคุณลุง
ขยับแค่ตรงนี้แล้วขยับแค่ตรงนี้แหละ
มันหล่อจนแบบว่าหล่อจนน้ำตาเอ่อ หล่อจนน้ำตาเอ่อ
หล่อมากเลยวันเนี้ย
ไฟเอาบอยไฟเอาบอย
อุ้มหลานยัง ไปอุ้มหลานได้ยังอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ให้เข้าเหรอ
พี่กันหลังชื่ออะไร
What is wrong? What is bad นะ
แม่เจอหลานยังคะ
แม่หลานชื่ออะไรอ่ะ แม่หลาน
ชื่อคินชื่อคินคินโอ
เอ้ ย
คิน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 
คิน ชื่ออาคินเหรอ
ชื่อคิน
ชื่อคิน ตกกระป๋องแล้ว คนหลังตกกระป๋องแล้วแม่ เออ
หรอ แม่ได้เห็นแล้วยังคะ อืม อะไรคะ
ก็ก่อนจะให้ออกอีเวนต์
อ๋ออยู่ไหม
เราเคยจะสอนร้องเพลงกันแบบ
ลุงสอน
เขาก็หลบไป
ร้อน ไม่เลย
เออ
อืม ร้อน อืม ขอโทษค่ะ แม่ขอน้องไง แล้วทางนี้
แฟนคลับใหม่แฟนคลับใหม่
การ
จ๋าจ้า
แฟนกลับใหม่
สวัสดีครับ ใช่เมื่อกี้เจอแล้วเจอแล้วขอบคุณนะครับ
แฟนคลับใหม่
ดอกไม้สวยมาก
คือประมาณอีกชาติ
เพลงดีนะ
ไปขอนั่งหน่อยขอนั่งหน่อย
ไม่ได้แบบ ดีขนาดนั้นเราไม่ได้รักขนาดนั้น
ชอบฝ่ายบอยอ่ะ
อะไรนะคะ
ผมว่าไม่ได้รักกันขนาดนั้น
ร้อน
เทคออฟไฮเวอร์ จริตเธอมันได้ จริตเธอมันได้เวอร์ โอ้ยจะถ่าย จริงเหรอมาถ่ายตรงนี้เลยเหรอ โอ้ยแม่โอ้ยสงสารแม่ คุณพระสงสารแม่แล้วหนึ่ง
โทษ
พี่กันพี่กันเฮ้ยพี่กัน
เฮ้ย
พี่กันถ่ายรูปหน่อยดิวันเกิดวันเกิดวันนี้ไปถ่ายรูปวันเกิดวันนี้
เฮ้ยพี่ผมมาเนี่ย ไหน
พี่นุ่น
พี่นุ่น
เออถ่ายรูปอ่ะพูด
พี่นุ่นครับ Happy Birthday นะครับ
อ่ะยืนถ่ายรูปหน่อยยืนถ่ายรูปหน่อยเอาหน้ามา
เออ
คิมมี่นะตอน
เล็กติดจ้า
เกลียดเธอต้องไปปรับแสงมากมายนะเว้ย เธอต้องไปเข้าเหมือตูด้วยนะ เข้าเหมือตู ย้อน รถศิลปิน มาไปเยือนไปที่นี้ ไปตรงนู้นเลยไปตรงนู้นเออ
เรื่องหลอก
อยากน้ำตาไหล
เขาเขียนว่าห้ามลงนะ ได้ใช่ไหม
ได้นะได้ไม่ใช่แบบลงไปแล้วชนลง
ต่อให้ใครไม่รั
ต่อให้ใครไม่สน
ก ต่อให้ใคร
ฉันขอให้เธออดทน
เพลงนี้ไม่แต่งมาเพื่อผมเหรอ
ไม่ต้องไปหวั่นไหวบีเดบีเดเบเกอรี่
ต่อให้ใคร
แล้วไปได้เหรอ หายจน ต่อให้ใครเหมือนรัก
ไม่เจอนานเลยนะ
ไม่นาน
งานอะไรวะ
มันไม่ชี้พวกเราบ้างเหรอไม่เจอ
ไม่ได้เจอ
เจอ
เจอแป๊บเดียวเลยนะ
ฉันมาบ่อยสุดไม่ใช่ไงเนี่ย ฉันมาบ่อย
เจมยังมาดูเลยนะ เจมชื่นชมมาก เมื่อจบชั้นนี้
หลานนั่งหล่อแน่เลยเนาะเออ หลานลุงยังสักอย่าง
หล่อมาก จริงหล่อมากแม่
ใช่ลุงหล่ออ่ะ
อยากจะปั้นให้เป็นนักบอล
นี่
เป็นนักร้อง
นี่
เอแค่คนโมเดลบ้านจะพังแล้วนะ
อันนี้คือวาดไว้ วาดไว้แล้วเนาะ วาดไว้แล้วเนาะ
มันเป็นหมื่นเลยนะ
ขอคิดให้พี่นุ่นได้ปะถ้าเกิดพี่นุ่นวันนี้
ไม่เป็นไร
แล้ว ให้ไปไม่ได้เหรอ เอ้าป้ายนู้นผ่านตลอดเลยอ่ะ ไม่ได้ทำอักษรหยุดไว้ใช่ปะ ป้ายนี้เมมเต็มแล้วอ่ะ บ๊ายบายพี่เจฟ
บ๊ายบายเยอะไป
มันเหมือนกับอยากจะกลับทั้งคู่ก็แบบเดี๋ยวหาว่าไม่ส่งบ๊ายบายไปไปกันเถอะอะไรอย่างงี้บ๊ายบาย
ไปตัวนะ
ปิดเลยปิดเลย
บาย
บ้านนี้ใจก็ปิด
บาย กลับได้เลยกลับได้เลยไม่เจอกันนะ
แกคิดว่าเขาจะกลับเหรอ
ลงแล้วลง
ลงไป